เรื่องสิ่งแวดล้อมมันคือเรื่องที่ ทำระยะยาวเนี่ยแหละนะครับ แล้วเราต้องทำเพราะว่าในอนาคตลูกหลานหรือ generation ถัดๆไปจะได้มีอากาศที่ดีเมืองที่สะอาด ประมาณปี หกสอง ครับ ก็ได้มีเพื่อนได้แนะนำให้ผมรู้จักกับทางอาจารย์ชัชชาติ ก็ได้มีโอกาสเข้าไปพูดคุยกับท่าน แล้วก็แชร์ความคิดเห็นมุมมองเกี่ยวกับการพัฒนาของกรุงเทพมหานคร ซึ่งผมก็มีโจทย์ของผมว่า ควรจะต้องทำอย่างไรให้กรุงเทพมหานครได้มีสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการส่งเสริมเรื่องฝุ่น ลดฝุ่น หรือว่าการจัดการบริหารจัดการขยะ นะครับ ท่านก็หลังจากนั้นก็ได้พูดกันต่อ ท่านก็ได้ให้โอกาสผมในการช่วยร่างนโยบาย ช่วยให้ความคิดเห็นนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของการที่ได้เข้ามาร่วมงานกับท่าน แล้วพอท่านได้รับตำแหน่งก็ได้ถามว่าดูว่าสนใจไหมที่จะมาผลักดันนโยบายที่เราร่างกันมาทำต่อ ปฏิบัติจริงเลยในกรุงเทพมหานคร หลักๆก็จะดูงานของสำนักสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็จะมีสามเรื่องใหญ่ เรื่องแรกก็คือเรื่องของการบริหารจัดการขยะ ซึ่งอันเนี้ย ของหน้าที่กทมเนี่ยทำตั้งแต่ต้นน้ำเข้าไปส่งเสริมแหล่งกำเนิดให้คัดแยกขยะนะครับ กลางน้ำซึ่งก็คือเรื่องโลจิสติกระบบจัดเก็บขยะลดขยะต่างๆ และปลายน้ำก็คือพอเราจัดเก็บขยะแล้วเนี่ยเราจะเอาไปกำจัดอย่างไรทำยังไงให้ลดอัตราการฝังกลบ เปลี่ยนเป็นเทคโนโลยีอื่นๆ การจัดการอย่างถูกวิธีนะครับ อันนี้คือเรื่องขยะ เรื่องที่สองก็คือเรื่องของอากาศมลพิษทางอากาศและเสียงนะครับ ก็ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หลักๆ แต่ตอนนี้มันก็จะมีเรื่องของเอ่อการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศ การลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือก๊าซเรือนกระจกอื่นๆ อันนี้ก็เป็นหน้าที่หลักของสำนักสิ่งแวดล้อมเหมือนกันนะครับ ส่วนอันที่สามก็คือเรื่องการเพิ่มพื้นที่สีเขียว ก็คือเพิ่มสวนให้ประชาชนเข้ามาใช้ประโยชน์ได้ หรือว่าเพิ่มต้นไม้เพื่อให้มีพื้นที่ร่มเงา ต้นไม้เพื่อการกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สาม สามงานหลักครับ ก็จริงๆแล้วเราพยายามจะแบ่งเป็นสามระดับนะครับ ระดับแรกเนี่ยคือครัวเรือน ซึ่งอันเนี้ยคนเยอะที่สุดและยากที่สุด เพราะว่าปัจจัยมันไม่ได้เป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวเขาอาจจะสนใจเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรอย่างเงี้ย เรื่องขยะอาจจะเป็นเรื่องเล็กสำหรับเขา เราจะไปส่งเสริมยังไงให้เขาคัดแยกขยะนะครับ ซึ่งแนวทางของท่านผู้ว่าก็คือว่าทำให้มันง่ายที่สุด ทำให้เขาเข้าถึงได้ แทนที่จะมี ถังขยะเต็มไปหมดเลย อันไหนรีไซเคิล อันไหนอะไร คือเราเริ่มจากเปียกแห้งก่อนได้ไหม เอาง่ายๆเลย เปียกกับแห้ง เปียกก็คือพวกขยะอินทรีย์ขยะเศษอาหารดึงออกมาก่อน แล้วที่เหลือก็เป็นแห้งไม่ว่าจะเป็นถุงพลาสติก แก้ว ขวดอะไร ก็ให้มันรวมกันก่อน อย่าเพิ่งทำให้มันเยอะแยะนะครับ อันนี้ประชาชนจะได้เริ่มจากจากหนึ่งกลายเป็นสองก่อนนะครับ ส่วนระดับที่สองคือองค์กรใหญ่ๆแล้ว ไม่ว่าจะเป็นอาคารสำนักงานตลาดวัดโรงเรียน อันนี้เราเจาะจงเพิ่มขึ้นได้ เราก็มีโครงการที่เข้าไปส่งเสริมเรื่อง Zero Waste ตั้งเป้าว่าภายในเนี่ยปี หกหก เนี่ยก็มีเป้าว่าต้องเข้าไปส่งเสริมอย่างน้อย เจ็ดพัน แหล่งกำเนิดนะครับ แล้วตอนนี้เราก็แบ่งเป็น สิบหก องค์กร ประเภทองค์กร วัดตลาดอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็รู้แล้วว่าแต่ละแหล่งกำเนิดเนี่ยมีกี่ที่ในกรุงเทพนะครับ ส่วนสุดท้ายคือระดับที่สาม คือสร้าง Ecosystem สำหรับคนที่อยากแยกขยะอยู่แล้ว ทำยังไงให้เขาแยกได้ง่ายขึ้น เช่น ไปเพิ่มจุด drop off point ในห้าง หรือในสำนักงานเขต หรือว่าในปั๊มที่คนแยกก็จะได้มาทิ้งได้ แล้วก็ให้มีโครงการว่าถ้าคุณแยกขยะมาแล้ว ไอ้ขวดที่คุณแยกเนี่ยมันไปไหนต่อ อ่ะก็มีโครงการมือวิเศษอย่างเงี้ยที่แยกขวดไปทำชุดกวาดถนน เอ่อ ใช่สำหรับที่กวาดถนนที่เป็นชุดเรืองแสง อย่างเงี้ยครับ คือเป็นสาม สามขั้นตอน คือเรื่องฝุ่นนะครับ เราก็แบ่งเป็น สาม เรื่องเช่นกัน อ่ะ เรียกว่า M M R P นะครับ M ก็คือ monitor การแจ้งเตือน การทำข้อมูลเกี่ยวกับฝุ่น แจ้งเตือนประชาชนศึกษาตรงนี้ R ก็คือ reduce คือการลดฝุ่น ลดของกทมก็จะมีจากรถยนต์ยานพาหนะ มาจากการเผาชีวมวลหรือว่าโรงงาน อันเนี้ยเราก็มีมาตรการในการลด ส่วนอันสุดท้าย P คือ protect การปกป้องสุขภาพของประชาชนนะครับ ซึ่งอันเนี้ยห้องเรียนปลอดฝุ่นเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้น คือเราไปส่งเสริมยังไงให้โรงเรียนเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับนักศึกนักเรียนที่เข้ามาแล้วก็ไม่ถูกกระทบโดยสภาวะฝุ่น พี เอ็ม นะครับ แล้วก็มีหลาย ๆ โครงการที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง Protect ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมให้มีคลินิกเฉพาะเกี่ยวกับทางเดินอากาศหรือฝุ่นในในโรงพยาบาลของกรุงเทพมหานครเอง ซึ่งตอนนี้มีอยู่ใน แปด โรงพยาบาลแล้ว โอ้สสส ช่วยเราเยอะมากนะครับ ถ้ากลับมาเรื่องขยะเนี่ยที่ผมพูดขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม อันที่สองเนี่ยสสส เข้ามาช่วยเต็มที่เลยในเชิงว่าเรามี สอง เขตนำร่อง มีเขตปทุมวันกับเขตหนองแขม แล้วก็จะมีภาคีที่ปรึกษาภาคประชาสังคม ภาควิชาการเนี่ยทางสสส ก็ช่วยสนับสนุนให้มันเป็นโครงการให้มาจัดการ สอง เขตเนี่ยให้ให้เป็นเขตที่ทำได้ดีกว่าเพื่อน เป็นเขตต้นแบบนะครับ แล้วเขาก็ไปตั้งเป้ามาว่าในอาคารที่มาเข้าร่วมโครงการกับสสสเนี่ยจะต้องลดขยะภาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สอง ปี อย่างเงี้ย คือมันเป็นเป้าที่ชัดมาก แล้วก็ช่วยส่งเสริมตรงนี้นะครับ ส่วนในมิติฝุ่นเนี่ย สสส ก็เข้ามาช่วยเรื่องของเอ่อห้องเรียนสู้ฝุ่นนะครับ ที่ที่มาส่งเสริม เข้าใจว่าตอนนี้มี สามสิบสี่ โรงเรียน ในการที่ หนึ่ง มีเซ็นเซอร์ให้นักเรียนเข้าเข้าถึงสามารถดูค่าที่โรงเรียนได้เลย สอง ก็คือห้องห้องปลอดภัยในโรงเรียนนะครับ เวลามีฝุ่นสูงก็จะได้เข้าไปห้องเนี้ยที่มันถูกซีลมีเครื่องปรับอากาศมีอะไรที่ ดีต่อสุขภาพนะครับ แล้วก็ความรู้อื่นๆ เช่นธงในโรงเรียน เด็กจะได้รู้เลยว่าวันนี้มันสีฟ้านะ ก็ไปเปลี่ยนธงวันนี้อากาศไม่ดีเป็นธงสีเหลือง สีส้ม ก็จะเป็นการสร้างความตระหนักตั้งแต่ตั้งแต่วัยวัยวัยเรียนครับผมคิดว่าก็ใน สอง มิติเราก็อยากจะขยายผลนะครับ ท่านผู้ว่าก็จะพูดเสมอว่าปีแรกเป็นปีของการ pilot ลองทดลอง ลองทำดูว่ามัน work ไม่ work ถ้า work ก็ทำต่อ ถ้าไม่ work ก็ไม่ต้องทำ แต่ที่ผ่านมาหลาย ๆ โครงการที่เราร่วมกับสสส มัน work ปีที่สองจาก Pilot เนี่ยมันก็คือการ scale up แล้วทำยังไงให้เราเอาอันที่โมเดลที่เรามีอยู่ขยายไปจากสองเขตเป็น ห้าสิบเขตเลยได้ไหมหรือว่า ยี่สิบเขตก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเช่นโรงเรียนตอนนี้เริ่มจากสามสิบอาจจะขยายเป็นร้อยโรงเรียนหรือเพิ่มครบสี่ร้อยสามสิบเจ็ดโรงเรียน ในในอนาคตได้ไหมอะไรเป็นเป็นขั้นตอนของการ scale up แล้วแล้วเราก็เชื่อว่าสสสคงช่วยเราตรงนี้ได้เยอะ นะครับคือจริงๆแล้วครับคนชอบชอบคิดว่าภายในวันหนึ่งหรือปีหนึ่งเราต้องทำอะไรได้เยอะ แต่ไป underestimate ว่าภายในสิบปี เราทำอะไรได้ขนาดไหนจริงๆเราต้องมองระยะยาวสิ่งแวดล้อมมันไม่ได้เป็นเรื่องที่อยู่ดีคุณจะทำปุ๊บแล้วมันดีขึ้นอย่างเช่นเรื่องฝุ่นอย่างเงี้ยแต่อย่าเพิ่งไปคิดว่าต้องทำตอนนี้อย่างเดียวสิบปีมันต้องดีขึ้นนะครับเพราะว่าหลังหลายเรื่องมันระยะยาวผมก็เลยอยากจะให้มองว่าจริงๆแล้วเรื่องสิ่งแวดล้อมมันคือเรื่องที่ ทำระยะยาวเนี่ยแหละนะครับแล้วเราต้องทำเพราะว่าในอนาคตลูกหลานหรือเจเนอเรชันถัดไปจะได้มีอากาศที่ดีเมืองที่สะอาดนะครับ